สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณตอนนี้กันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Judgment ไพ่ The Lover นะครับ ไพ่ Five of Cups ไพ่ The Magician ไพ่ใบสุดท้ายคือราชินีถือเหรียญ ทีเรามาดูกันต่อว่าแล้วจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นล่ะคิดอะไรยังไงกับคุณกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับ ราชินีถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ The Hermit แล้วก็ Eight of Cups Nine of Pentacles Knight of Pentacles นะครับ แล้วก็เป็นไพ่สามถ้วย อิทธิพลใต้สำรับ โอ้ The High Priestess นะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเขาอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีความผิดหวัง มีความรู้สึกที่อาจจะดูแบบต้องการนะครับ ให้คุณมาใส่ใจดูแล take care กับเขานะครับ ให้มากกว่านี้หน่อย เหมือนกับเขาก็อาจจะแบบเหมือนมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังรักคุณอยู่แหละ ไพ่มันอาจจะสลับกันได้นะครับ เท่าที่ดูเนาะ หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่อาจจะผิดหวังกับเขา มีความรู้สึกที่อยากจะให้เขามาใส่ใจดูแลกับเราให้มากขึ้น เพราะว่าเหมือนเราก็ยังรักเขามากนะครับ มีความรู้สึกที่ยังเหมือนกับว่าต้องการให้เขาแบบเคลียร์นะครับ ความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูมันชัดเจนมากกว่านี้ เหมือนกับว่าอาจจะมีแนวความคิดหรือแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะดูเหมือนกับไม่ถูกตอบรับที่อาจจะเหมือนกับว่าชัดเจนให้กับตัวเราทำให้เราอาจจะเสียใจวิตกกังวลก็ได้นะครับ หรืออาจจะกำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อต้องการความ จริงนะครับ หรือเราอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่เราอาจจะจัดกับเขาในบางครั้งก็ได้ในเพื่อที่เราเหมือนกับอยากจะแบบ เอ่อต้องการนะครับสิ่งที่มันเป็นความชัดเจนใดๆอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่เท่าที่ดูเนี่ยเขายังรักคุณ หรือเขายังมีความรู้สึกที่ยังแบบอยากจะเป็นคู่ครองคนรักที่ดีกับคุณอยู่ แต่บางครั้งการที่เขานิ่งเงียบห่างหายไปในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเข้าใจผิดว่า เขาอะไม่รักคุณ หรือเขาอาจจะเลือกฝ่ายนู้นอะไรแบบนี้หรืออาจจะมีคนใหม่อะไรแบบนี้มันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูคิดและเป็นทัศนคติความขัดแย้งนะครับความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องจัดกับเขานะครับหรืออาจจะแบบเหมือนตัดสินว่าเออคุณคงเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือว่ารักคนนั้นคนนี้หรือมีคนใหม่แบบนั้นแบบนี้มันอาจจะทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเขาอาจจะเหมือนกับว่าต้องการนิดนึงในเรื่องของพื้นที่หรือว่าความเป็นแบบอะไรที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาสบายใจหรือเขาแบบได้ทำอะไรตามที่เขาได้คิดและตัดสินใจจริงๆนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะทำให้คุณผิดหวังก็จริงแต่เขาก็อยากจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างมันดำเนินไปในทิศทางที่ดีเหมือนกับตอนนี้เขาอาจจะนิ่งเงียบก็จริงแต่ในใจของเขากำลังคิดนะครับทบทวนแล้วก็กำลังอาจจะแบบอยากจะเคลียร์ความรู้สึกทุกอย่างให้มันอาจจะชัดเจนให้กับตัวคุณก็ได้แต่มันต้องใช้เวลานะครับเท่าที่ดูเหมือนเขาต้องการเวลาที่จะเคลียร์ทุกอย่างให้กับตัวคุณเนาะทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับไพ่ของเขาเนี่ยได้เป็นไพ่ห้าถ้วยห้าถ้วยเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดนะครับหรือผิดหวังหรือว่าอาจจะเสียใจในอดีตหรือในปัจจุบันที่เป็นอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนเขาก็อาจจะรับรู้แหละว่าคุณอาจจะเสียใจนะหรือคุณอาจจะรู้สึกไม่โอเคนะกับสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาอาจจะปฏิบัติต่อคุณแต่ในใจของเขาเขาก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ตัวคุณเองอาจจะไม่ไว้ใจเขาไม่เชื่อใจเขาหรืออาจจะแบบเหมือนวิตกคิดมากกับเขาแล้วทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาก็ไม่สบายใจสำหรับตัวคุณเช่นกันเนาะแต่หลายคนก็อาจจะคอมเมนต์หรืออาจจะแบบมีติดค้างในใจว่าแบบเอ้าก็ในเมื่อคุณทำอะไรไม่ชัดเจนในเมื่อคุณทำอะไรมันดูมีพิรุธในเมื่อคุณทำอะไรแล้วมันแบบ มี something บางสิ่งบางอย่างอะไรแบบเนี้ยนะครับดูเงียบดูนิ่งดูห่างดูหายใครๆเขาก็คิดทั้งนั้นแหละว่าคุณคงไม่รักคุณคงไม่ชอบหรือคุณคงมีคนอื่นไปแล้วใครก็คงคิดแบบนี้คุณก็อาจจะแบบ เอ่อ just กับแบบนี้ใช่ไหมครับก็ก็ก็โอเคครับก็ก็คิดได้แหละเนาะทุกคนก็คิดได้แหละเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเรามีผลกระทบต่อเราเรามีสิทธิ์ที่จะคิดหรือทำอะไรก็ได้นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่อยากจะบอกนิดนึงว่าการที่คุณคิดน่ะมันไม่ผิดหรอก แต่ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าคุณน่ะคิดหรือถลำลึกไปกว่าสิ่งที่เขาเป็น หรือเขาก็ไม่พอใจในสิ่งที่คุณ judge เพราะในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้มันอาจจะดูไม่ชัดเจนแต่ถ้าเขาทำผิดต่อคุณเขาก็อาจจะแบบยอมรับแหละว่าเขาผิดแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำผิดต่อคุณนั่นแปลว่าคุณก็ผิดต่อเขาเช่นกันดังนั้นน่ะคุณก็ต้องเอ่อรับ รับมือด้วยนะครับว่าสิ่งที่คุณทำคุณก็จัดเขาเหมือนกัน อันเนี้ยเขาก็ไม่พอใจในสิ่งที่คุณจัดนะ เออเขาก็ไม่โอเคเหมือนกันเนาะ คงไม่มีใครโอเคกับคนอื่นมาตัดสินเราว่าคุณเป็นแบบนั้นแบบเนี้ย แบบในที่ทำงานเรายังหัวร้อนเลย คนอื่นเขามาว่าเราแบบนั้นแบบนี้ ถูกไหม แต่ตัวเรากับจัดกับคู่ของเราแบบนั้น อันนี้ก็ไม่สมควรนะครับ คือจริงๆแล้วอะมันอาจจะมีมูลความจริงก็ได้ ที่ที่คุณจัดไปอะมันอาจจะมีมูลความจริงนะครับในบางครั้ง แต่บางครั้งไม่มีเหตุผลเลย แต่คุณก็จัดกับเขาตลอดเวลา อันนี้ผมไม่ได้แยกแยะนะครับว่าใครจัดน้อยใครจัดมากหรือจริงหรือไม่จริง ผมไม่ได้แยกแยะถึงขนาดนั้น เพราะว่านี้คือไพ่โดยรวมนะครับ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าเขาคิดแบบนี้กับคุณเนาะ เป็นการสื่อของไพ่ออกมาประมาณนี้ ก็อย่าโกรธอย่าเคือง แล้วก็อย่าซีเรียสเกินไป เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ มันอาจจะตรงกับคุณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วแต่บุคคลเนาะ อันนี้เป็น general reading นะครับ ก็อยากจะบอกว่ายังไงเขาก็ทำให้คุณเสียใจนะ เขาก็รับรู้อยู่กับสิ่งต่างๆ เพราะเขายังรักคุณอยู่ในตามความคิดของเขา เขาก็ยังรักคุณอยู่ เขายังคิดว่าคุณเป็นคู่กับเขาอยู่ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะนิ่งหรือเงียบดูห่างดูหายไป เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไพ่ The Hermit The Hermit เนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าแบบการพิเคราะห์พิจารณาการตกผลึกการนิ่งการเงียบ เพราะว่าในตามตำนานบอกว่าฤาษีคนเนี้ยขึ้นไปแสวงหาในเรื่องของการหลุดพ้นสิ่งต่างๆบนยอดเขา มันคือปลีกวิเวกอ่ะ นั่นแปลว่าเขาอาจจะดูนิ่งดูเงียบในสายตาของคุณ แล้วคุณก็จะ judge เขาหรือคิดไปว่าเขาคงมีคนอื่นใดๆ เพราะมันมีไพ่ The High Priestess มาด้วย เห็นไหม มันแปลว่าคุณกำลัง sensitive คุณกำลังคิดหรือคิดว่าเขาแบบมีคนอื่นนะครับ หรือเขาไปหาคนนั้นคนนี้ หรือเขาไม่รักอะไรแบบนี้ เราจะมีความรู้สึกประมาณนี้ เราเลยรู้สึกว่าเสียใจนะครับ หรือเขาทำให้เราเสียใจก็ได้เช่นกันเนาะ แต่บางคนอาจจะมี third party จริงนะครับ แต่ผมให้น้ำหนักน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเท่าที่ดูคือ The High Priestess ขึ้นมาเพียงใบเดียว มันไม่ได้เป็นไพ่ที่แบบบ่งบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าใช่อ่ะ แต่มันเป็นบ่งบอกว่าโอเค นี่คือดวงโดยรวม มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภสิบล้านคนนะครับ ร้อยล้านคนบนโลกใบเนี้ยจะไม่มี third party อ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ มันมีอยู่แล้วแหละ แต่ให้น้ำหนัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อาจจะมี third party แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นความรู้สึกหรือความคิดของเราเองว่าเขาน่าจะมีคนอื่นก็ได้เช่นกัน ดังนั้นคุณอาจจะอยู่ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ที่มีจริง หรือคุณอาจจะอยู่ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะไม่ได้มีจริงก็ได้ ดังนั้นอยากจะบอกว่าใจเย็นๆนิดนึงเนาะ เพราะไพ่บอกว่าเขาอาจจะยังรักคุณอยู่ หรือเขาอาจจะคุยกับคนอื่นบ้างมี มีอย่างน้อยเขาก็อาจจะคุยกับคนอื่นได้นะครับ เพราะอะไร เพราะในความรู้สึกของเขาอ่ะเขาอาจจะรู้สึกเอาง่ายๆขอพูดตรงๆเขาอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเขาอาจจะรู้สึกแบบอิ่มตัวหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะจัดเขามากเกินไปการที่คุณจัดกับเขามากเกินไปมันจะทำให้เขาเนี่ยเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีนะเป๋อะ <laughs> เดินเป๋อะครับหมายถึงแบบเดินไม่ตรงทางเอาง่ายๆมันจะทำให้เขาอะมีความรู้สึกว่าอยากจะประชดคุณคุณคืนพูดง่ายๆเขาเรียกว่าชี้โพงให้กระรอกการที่เราจัดกับเขามากเกินไปเรียกว่าการชี้โพงให้กระรอกบางทีเราตัดสินว่าเขามีคนนั้นคนนี้ไปแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยบางทีเขาอาจจะประชดกับคุณนะครับเพราะจริงๆเขาอาจจะไม่เคยทำแต่คุณจัดกับเขามากจนเขารู้สึกเบื่อหน่ายจนเขาอาจจะออกนอกลู่นอกทางโดยการที่เรานี่แหละไปชี้โพงให้กับเขา นะครับเขาอาจจะประชดคุณโดยการที่บอกว่าได้งั้นก็ทำก็ได้ในเมื่อแบบอยากให้มีนะก็จะมีให้ดูอะไรประมาณนี้คือเหมือนเราท้าเขาอะบางคนก็ท้าหย่าบางคนก็ท้าเลิกบางคนก็ท้าเอ่อมีคนอื่นอย่างเงี้ยเขาก็ทำจริงทีเนี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับดังนั้นอย่าท้ากันนะอืมไพ่บอกว่าอย่าท้ากันเพราะว่าอะไรครับมันจะเสียความรู้สึกกันไปเปล่าๆเพราะเขายังรักคุณอยู่ The Lover เห็นไหมเขายังรักคุณอยู่แต่คุณไปท้าเขาอะบางทีอะเขาก็อาจจะแบบนะ คือคนเรามันคนเรามันไม่ใช่แบบหินดินทรายไม่ใช่อิฐเนาะมีชีวิตมีจิตใจการที่เรากระตุ้นเขาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็ทำให้เขาอะเบื่อหน่ายเราก็อยากจะทำในสิ่งที่คุณพูดจริงๆก็ได้ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าอย่าท้านะครับอย่าท้าให้เขาทำนะเพราะว่าคุณเองนี่แหละจะเสียใจถ้าเกิดเขาทำจริงนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะมองหน้ากันไม่ติดด้วยเพราะอะไรครับเพราะเรากับเขาเนี่ยมีมีปัญหากันเยอะเนาะอะไรแบบเนี้ยเหมือนเขาบอกว่าเขาอยากจะเคลียร์อยากจะแก้ไขอยากจะปรับปรุงอยู่ถ้าคุณให้เวลากับเขาโดยที่ไม่จัดกับเขาเกินไปหรือไม่เรียกร้องเกินไปค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับมีไพ่ The Magician The Magician หมายถึงไพ่ของการปรับการเรียนรู้การพัฒนาการเข้าใจการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างคุณต้องรู้จักที่จะนิ่งบ้างนะครับราชินีถือเหรียญมา คุณลองคิดดูว่า ถ้าเป็นคุณคุณจะชอบแบบไหนระหว่างการที่เรานิ่งอยู่เฉยๆพูดบ้างแต่เขาเรียกว่าอะไรนะพูดน้อยต่อยหนักดีกว่าเราพูดแบบเสียดสีแทงใจเขาตลอดเวลาหรือพยายามจัดตัดสินเขาตลอดเวลาทั้งที่ตามจริงอาจจะไม่จริงก็ได้หรืออาจจะจริงแต่เขาก็ไม่ชอบที่มีคนมาตัดสินเขาแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบนี้เพราะชีวิตของเขาเขามีสิทธิ์เลือกแต่คุณจัสเขาเหมือนเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจอะไรเลยในชีวิตนั้นถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่ผิดในสำหรับตัวคุณกับเขา แต่เขาก็มีพื้นที่เล็กๆที่เขาอาจจะสามารถที่จะปล่อยมือคุณได้เมื่อไหร่ก็ได้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนสองคนในเมื่อเขาไม่มีใจต่อเราแล้วอะเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นรั้งอะไรเขาได้นะครับเขามีสิทธิ์ตัดสินใจที่เขาจะเดินจากคุณเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่เราก็ต้องรักตัวเองเห็นไหมไพ่ใบเนี้ยคุณต้องรู้จักรักและหวงแหนสิ่งที่เป็นของเราแต่ไม่ใช่ว่าเรียกร้องสิ่งของเราเสมอไปนะครับเราเรียกร้องได้แต่สิ่งที่มันเป็นของเราแต่ชีวิตของเขาเขามีสิทธิ์เลือกนะครับแต่สิ่งที่เราเรียกร้องได้คือความเป็นคู่ของเราไม่ได้ไปเรียกร้องในลักษณะของแบบชีวิตของเขาบงการชีวิตเขาแบบนั้นไม่ได้เนาะอันนี้คือผมไม่ได้อยากจะประมาทใครนะครับแต่ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ว่าเราอาจจะทำตั้งแต่พฤติกรรมเล็กๆไปจนถึงใหญ่ผมไม่สามารถเรียงเลเวลให้กับทุกคนได้เพราะนั่นไม่ได้ดวงส่วนตัวนะครับให้คุณชายพิเคราะห์พิจารณาด้วยนะครับอาจจะพูดไม่ตรงใจคุณบ้างแต่ในที่สุดแล้วอ่ะมันก็คือความจริงนั่นแหละนะครับไพ่บอกว่าถ้าเรามีคุณค่าอย่างราชินีถือเหรียญนิ่งบ้างก็ได้รักตัวเองบ้างเราไม่ต้องดิ้นรนขนาดนั้นความรักความสัมพันธ์ถ้าเขาอยากอยู่เขาจะอยู่แต่เขาไม่อยากอยู่เขาก็ไป นะครับมันอยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่ามากแค่ไหนถ้าคุณมีคุณค่ามากเขาก็จะกลับมาหาคุณโดยที่คุณนั่งอยู่เฉยๆเขาก็รักเขาก็มาเขาก็กลับแต่ถ้าเกิดคุณนะครับไปตามเขาขนาดนั้นแทนที่มันจะได้กลับยิ่งแย่เหมือนเราไล่เขากลับไปอ่ะอืม ให้คุณตัดสินใจเอาเองนะครับว่าเราจะนั่งอยู่เฉยๆหรือจะ just เขาเพื่อให้เขากลับมานะเขาบอกว่าเขาจะเคลียร์ให้คุณอยู่นะครับหรือเขาจะพยายามชัดเจนให้กับตัวคุณเพราะว่าเขายังรักคุณอยู่เห็นไหมเขาต้องการที่จะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นอิสระเพราะเขาก็ไม่ได้สบายใจนะที่เขาแบบรู้สึกว่าทำให้คุณเสียใจแบบเนี้ยแต่เขาก็อยากจะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนแต่เขาอะต้องการเวลาที่จะตกผลึกและคิดให้ได้ก่อนเนาะว่าเขายังสมควรที่จะไปต่อกับคุณไหมเพราะว่าการที่คุณทำพฤติกรรมแบบนั้นน่ะมันเห็นอีกด้านหนึ่งของคุณที่เขารู้สึกว่ามันไม่ดีมันไม่น่ารักมันไม่สมควรที่เขาอยากจะกลับไปมันก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้เพราะว่าการที่เราโกรธเราอาจจะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราไม่ควรทำถูกไหมการด่าทอการไล่การแบบอะไรแบบนี้การประชดประชันการนอยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาอาจจะรับไม่ได้สำหรับตัวคุณก็ได้เช่นกันนะครับมีไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยบอกว่ามันยังมีความหวังใหม่ถ้าเรารู้จักเปิดใจยอมรับตัวเองรักตัวเองให้มากมันมีโอกาสที่เขาจะกลับมาได้แต่คุณต้องอดทนและรอคอยอีกสักหน่อยหนึ่งอย่างที่บอกว่ามันมีไพ่ที่บอกต้องการใช้การรอคอยก็คือไพ่ อัศวินถือเหรียญนะครับสลักแห่งกาลเวลาคือการรอคอย มันอาจจะช้าหน่อยมันอาจจะต้องแบบ make sure นิดนึง เพราะว่าอะไรครับ รอยแผลของคุณกับเขาอะมันอาจจะลึกนะครับ กว่าที่เขาจะตัดสินใจกลับมาหาคุณมันต้องใช้เวลา บางคนบอกว่า หนึ่ง เดือนคือนานเหมือนหนึ่งเหมือน สิบ ปีอะไรแบบเนี้ยนะครับหนึ่งวันเหมือน หนึ่ง ปีอะไรแบบเนี้ยเออแปลว่าใจเราเอาใจเราเอาตัวเราไปจดจ่อไปผูกติดกับเขาเกินไปนะครับ นั่นแปลว่าคุณอะ over over love อะเนาะผมก็พูดความคำพูดไม่ถูกอะเหมือนแบบเรา over กับความรักมากเกินไปอะอืมนะครับ เราให้ความสำคัญกับเขามากเกินไปนะการให้เราเราให้ความสำคัญมากเกินไปก็เป็นสิ่งที่น่าเบื่อนะครับ ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีเสมอไปนะ อืม ทุกอย่างอะมากเกินไปคือไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดี ดังนั้นบอกเลยว่ากึ่งกึ่งกลางกลางรักตัวเองซะ แล้วมันจะมีข่าวดี แต่ถ้าเรากับเขายังมีความรู้สึกที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่พยายามเติมเต็มกันและกันให้มาก เปิดหูเปิดตาออกเดทไปเที่ยวมีกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูดีขึ้น หรือกลับมาเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น เพราะบอกว่าใจเขาเนี่ยยังรักคุณอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าชวนปุ๊บเขาไม่ไปปุ๊บคือตัดเลยว่าแบบเอ้าไหนบอกเขาแบบชวนเขาไปบ้างเขาไม่ไปอ้าวแปลว่าเขาก็ไม่ได้รักเราไม่ใช่นะครับใจเย็นๆ คืออย่างที่บอกว่าบาดแผลแต่ละคนอ่ะมันลึกนะครับนะแล้วมันต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะว่าไพ่บอกแล้วว่ามันต้องใช้เวลาอัศวินถือเหรียญมันนานอยู่ที่กว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย คุณต้องรอคุณต้องใช้เวลานะครับ ประมาณนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้ commitment แต่ต้องใช้เวลาแล้วรู้จักรักตัวเองให้มากกว่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ